มีคำกล่าวนะคะเขาบอกว่าสองโรคนะคะที่ทำให้เงินในบ้านหมดนะคะก็คือโรคมะเร็งกับโรคไตโรคมะเร็งกับโรคไต วันนี้คนที่คุณรักนะคะตกอยู่ในความเสี่ยงของโรคไตอยู่หรือเปล่าคะมีคำกล่าวนะคะเขาบอกว่าสองโรคนะคะที่ทำให้เงินในบ้านหมดนะคะก็คือโรคมะเร็งกับโรคไตวันนี้ถ้าคนในครอบครัวของคุณหรือคุณนะคะเป็นโรคไตไตเสื่อมนะคะไตวายต้องฟอกไตต้องระวังนะคะวันนี้มีข่าวดีค่ะสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตไตวายไตเสื่อมนะคะหรือว่าโรคไตทุกระยะนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ดีไทนะคะมาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลนะคะอาการของโรคไตได้ทุกอย่างเลยนะคะช่วยฟื้นฟูนะคะการทำงานของไตนะคะทำให้ปรับค่าไตนะคะให้ทำงานดีขึ้นขจัดของเสียได้ดีขึ้นนะคะฟื้นฟูเซลล์ของเนื้อไตให้กลับคืนมาตามปกตินะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงของการฟอกไตด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องนะคะของโรคไตเนี่ยเป็นไปได้หลายสาเหตุมากๆไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมนะคะการรับประทานอาหารที่มีความเค็มจัดนะคะแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมนะคะใครที่เป็นแล้วคุณยังสามารถดูแลฟื้นฟูได้ทันนะคะด้วยดีไทนะคะการเองนะคะต้องบอกเลยมีเรื่องสะเทือนใจที่จะเล่าให้ฟังนะคะมีคุณอาแท้ๆเลยนะคะรับประทานยาไขมันความดันนะคะมา ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะและต่อมานะคะพบว่าตัวเขาเองนะคะเป็นโรคไตไตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะการเองก็แนะนำตัวดีไทเนี้ยค่ะให้กับคุณอารับประทานปรากฏว่าตอนนี้ค่าไตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับจากเดิมที่ผอมเกร็งทานอะไรไม่ได้นะคะมีร่างกายที่แบบไม่แข็งแรงอะนะคะตอนนี้การทำงานของไตดีขึ้นค่ะกลับมารับประทานอาหารตามปกติได้วันนี้ต้องบอกเลยถ้าคุณนะคะเป็นห่วงชีวิตของคุณคนในครอบครัวของคุณแนะนำดีไทค่ะให้เขาทานเถอะค่ะเป็นการช่วยเหลือตัวคุณเองและคนที่คุณรักด้วยผลิตภัณฑ์ดีไทนะคะต้องบอกเลยนะคะมีอย.เรียบร้อยสารสกัดทรงคุณค่าเข้มข้นในการบำรุงไตนะคะแล้วก็มี สามสิบ เม็ดนะคะภายในนะคะก็จะมีนะคะ ซีลนะคะเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็จะมีแผงอยู่สามแผงด้วยกันนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าสามสิบเม็ดนี้แน่นด้วยคุณภาพจริงๆนะคะแล้วก็ผ่านนะคะอย.เรียบร้อยสารสกัดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็กลกันนะคะก็จะมานะคะ ลองรับประทานให้ทุกท่านมั่นใจนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีไทนะคะแบบนี้นะคะซีลปิดเรียบร้อยเลยนะคะแบบนี้ นะคะ เม็ดของเขานะคะก็จะเป็นเม็ดตอกนะคะผ่านกระบวนการมาอย่างดีเลยนะคะการเองก็รับประทานทุกวันนะคะ บำรุงไตปกติก็ทานได้คนเป็นโรคไตก็ทานได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีไทนะคะ หรือว่าดีไทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณนะคะสั่งรับประทาน นะคะ คุณเองจะมั่นใจนะคะ ปกป้องคนที่คุณรักด้วยผลิตภัณฑ์ดีไทปกป้องไตของคุณด้วยผลิตภัณฑ์ดีไทกันนะคะ ใหม่ผลิตภัณฑ์ดีไทจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแล ระบบไตในร่างกาย ดูแลสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคไตแล้ว และผู้ที่ต้องการบำรุงให้ไตมีประสิทธิภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดที่ทรงคุณค่า และมีคุณภาพสูงสำหรับผู้ที่มีอาการของโรคไตทุกระยะสามารถรับประทานได้อย่างสบายใจ ติดต่อได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้ล่างนี้
เอกราชสุวรรณภูมิวันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับที่เจอมากับเพื่อนผมเนี่ยครับ เพื่อนผมเป็นโรคไตครับ ไปฟอกไต แทบทุกวัน นะครับไปฟอกทีไรก็ร่างกายก็อ่อนเพลียอ่อนล้าผอมลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังดำขึ้นมาอีกนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าไตคนเราเนี่ย มันไม่ดีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ผมหาตัวช่วย ก็คือดีไทครับผม